โรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลนาคำ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 โรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็ก มีเนื้อที่ 18 ไร่ 2 งาน 33 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีหมู่บ้านที่เป็นเขตพื้นที่บริการจำนวน 3 หมู่บ้าน ประกอบด้วยบ้านดอนขี้เหล็ก หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 12 และหมู่ที่ 13 อำนวยการสอนโดยนางสาวอาราพรสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็ก วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็ก มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ จัดการศึกษาแก่ผู้เรียนให้ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้สื่อเทคโนโลยี นวัตกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิชาการและกีฬา ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความสำนึกในความเป็นไทย เป็นคนดีของสังคม และดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ บริหารจัดการเรียนการสอนให้ได้มาตรฐาน มีคุณภาพ ยึดหลักธรรมาภิบาล โดยการมีส่วนร่วมขององค์กรต่างๆ ทุกภาคส่วน ข้อมูลข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ประจำปี 2566 ข้าราชการครูจำนวน 13 คน พนักงานราชการจำนวน 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างโครงการวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์จำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 3 คน รวมทั้งสิ้น 19 คน ข้อมูลนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 234 คน จากผลการดำเนินการจัดการศึกษาในปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ที่ผ่านมา ทางโรงเรียนได้รับรางวัลอันทรงเกียรติต่างๆ มากมาย ดังนี้ รางวัลเกียรติยศ ด้านผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวอาราพร สมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็ก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศการแข่งขัน Best Practice ด้านผู้บริหาร ภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา หรือโครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 และได้รับรางวัลครุสดุดี ประจำปีการศึกษา 2566 จากครุสภา และได้รับคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 รางวัลเกียรติยศ ด้านครูผู้สอน นายสราวุธ สะแก้ว ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัล ครูดีในดวงใจ ประจำปีการศึกษา 2565 จากครุสภา และได้รับรางวัลครุสดุดี ประจำปีการศึกษา 2565 จากครุสภา นางสาวเดือนลดาโพบาย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ได้รับรางวัลครุสดุดี ประจำปีการศึกษา 2566 จากครุสภา สิบเอกหญิงพรทิพย์ดวงพรหม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศการแข่งขัน Best Practice ด้านครูผู้สอนภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา หรือโครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ผลงานระดับชาติ ด้านผู้เรียน รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการประดิษฐ์หนังสือเล่มเล็ก ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 รางวัลเหรียญทองแดงกิจกรรมการแข่งขันการประดิษฐ์บายศรีปากชาม ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 รางวัลเหรียญเงินกิจกรรมการแข่งขันการประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการประดิษฐ์หนังสือเล่มเล็ก ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็กได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ลูกเสือประจำปีงบประมาณ 2565 เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ลูกเสือในสถานศึกษา และเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ คือเพื่อพัฒนาลูกเสือทั้งร่างกาย สติปัญญาจิตใจ และศีลธรรมให้เป็นพลเมืองดีมีความรับผิดชอบ และช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสามัคคี และมีความเจริญก้าวหน้า ทั้งนี้เพื่อความสงบสุขและความมั่นคงของประเทศชาติ กองลูกเสือโรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็กมีจำนวน 3 กองประกอบด้วยกองลูกเสือสำรองกองลูกเสือสามัญและกองลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ มีผู้กำกับลูกเสือจำนวน 20 คน มีลูกเสือจำนวน 234 คน ดำเนินการตามประเด็นยุทธศาสตร์ทางการลูกเสือดังนี้ 1. พัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน โดยผ่านกระบวนการลูกเสือ 2. สร้างกลไกและเครือข่ายในการป้องกัน คุ้มครองสิทธิ และส่งเสริมความประพฤติของนักเรียน 3. พัฒนาการบริหารจัดการองค์กรให้มีประสิทธิภาพสูง โดยยึดหลักธรรมาภิบาล 4. บุคลากรมีศักยภาพในการปฏิบัติงานทันต่อการเปลี่ยนแปลง และได้ดำเนินการจัดกิจกรรมทางลูกเสือดังนี้ กิจกรรมลูกเสือต่อต้านยาเสพติดประจำปี 2565 กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาปีการศึกษา 2565 และลูกเสือรักสิ่งแวดล้อมปีการศึกษา 2565 และกิจกรรมวันสำคัญทางลูกเสือ